ข้อ 1 เขาให้หา det B det คือการคูณลง เอาตัวนี้คูณลงมา แล้วก็ลบกับตัวนี้ที่คูณขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะเท่ากับว่าเมทริกซ์ B เท่ากับ 3 1 3 4 2 เสร็จแล้วเราก็เอาไปคูณลง ลบกับคูณขึ้น มันก็จะได้ 1 คูณ 2 ได้ 2 ลบกับคูณขึ้น อยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้คูณขึ้น 4 3 ได้ 12 ข้อนี้ก็เลยตอบลบ 10 ต่อไปข้อ 2 กำหนดให้ เขาให้หาเดตของเมทริกซ์ที่มีมิติ3คูณ3เราก็เขียนโจทย์ก่อน โอ้ย มันต้องเขียนแบบนี้สิ 2 1 1 3 1 1 1 2 4 เสร็จแล้วเราก็จะเอาไอ้2ตัวหน้า มาเติม เอ้ย ไอ้2ตัวหน้าตรงนี้มาเติมไว้ตรงด้านหลังตรงนี้ เสร็จแล้วก็คูณปกติ คูณลงลบคูณขึ้นแบบนี้ จืดจืดจืด แล้วก็มาบวกกัน แล้วก็เอาไปลบกับตรงนี้ เอาตรงนี้คูณตรงนี้ก่อน 4 2 8 อันนี้ได้ 1 3 2 6 อันนี้ได้ 15 ลบกับคูณขึ้น คูณขึ้น อันนี้ได้ 1 4 12 อันข้อนี้ได้17 ลบกันออกมาก็เหลือลบ 2 ข้อนี้เลยตอบกอไก่ ต่อไปข้อ 3 เขาให้หา minor 1 3 minor คือการตัดแถวตัดหลัก แล้วก็ minor 1 3 ก็คือตัดแถวที่ 1 เอ้ย ถูกแล้ว ตัดแถวที่ 1 หลักที่ 3 ก็ตัดเลยแบบนี้ แถวที่ 1 หลักที่ 3 มันก็จะเหลือไอ้นี่ ก็เลยตอบกอไก่ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อหา cofactor 1 3 cofactor 1 3 จะเท่ากับลบ 1 ยกกำลังแถวบวกหลักก็คือ 1 บวก 3 คูณกับ minor 1 3 แล้วมันก็จะเท่ากับลบ 1 ยกกำลัง 4 ก็ได้ลบ 1 เหมือนเดิม เอ้ยไม่ใช่ ก็ได้ 1 เหมือนเดิม มันก็จะไม่มีค่าอะไรก็ตัดทิ้งไปเลย ต่อไป minor 1 3 เราก็กลับไปดูข้อ 3 minor 1 3 คือ 2 ลบ 1 2 1 2ลบ1 2 1เสร็จแล้วก็เอามาเดตต่อ โอ้ย ไม่ใช่สิ มันก็ต้องคูณลงลบคูณขึ้นใช่ เราก็จะเอา2ไปคูณ1ลบกับ2คูณลบ1ได้ลบ2ตรงนี้มันลบเจอลบก็กลายเป็นบวกก็เลยเป็น2บวก2มันก็เลยเท่ากับ4ข้อ4ก็เลยตอบงองู ต่อไปข้อ5เขาให้หา det A เราก็ทำเหมือนเดิม คูณลงลบคูณขึ้น แล้วก็เอาไอ้2ตัวหน้ามาต่อด้านหลัง แล้วก็หาคำตอบออกมา อันนี้2อันนี้ได้8คูณลง อันนี้ได้0อันนี้ได้0ตัวคูณลงเราได้8ลบกับ อันนี้ยังไม่รู้ อันนี้ได้0อันนี้ได้30อันนี้ได้0ก็จะได้8ลบ30ก็จะเท่ากับ22ข้อ5ตอบคอควาย ต่อไปข้อที่6ให้หา inverse ให้หา a inverse a inverse มันมีสูตรอยู่ a ลบ1เท่ากับเศษ1ส่วน a เราก็แทนค่าไปเลย a ลบ1มันก็จะ ถูกไหมเนี่ย ถูกแหละ มันก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน8อันนี้ก็คือคำตอบ ต่อไป เขาให้หา inverse อีกแล้ว รอบนี้สูตรมันจะไม่เหมือนอันเมื่อกี้ มันจะต้องทำแบบนี้ สูตรมันคือ อ๋อ a inverse เท่ากับเศษ1ส่วน det a คูณกับ adjoint a อย่างแรกเราก็ไปหา det a ก่อน det a มันจะเท่ากับ5คูณ3 15ลบกับ4 2ได้8อันนี้ก็เท่ากับ7ต่อไปเราก็หา adjoint adjoint a มันจะเท่ากับ adjoint a คือเราจะเอา2ตัวนี้มาสลับที่กัน5ไปอยู่ที่3 3ไปอยู่ที่5อย่างนี้ ส่วน2ตัวเนี้ย เราจะต้องสลับเครื่องหมายแบบว่าตัวเนี้ยเป็นบวก เราก็เปลี่ยนมันเป็นลบ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นลบเหมือนกัน แค่สลับเครื่องหมาย เราก็เขียนเลย อะไรบ้างวะ 5 3 4 2 อันนี้ก็ต้องเป็นลบ4ลบ2เสร็จแล้วก็เขียน adjoint เอ้ยไม่ใช่ a inverse เท่ากับเศษ1ส่วน7เศษ1ส่วน7คูณกับ5ลบ4ลบ2 3ใช่ ได้แล้วนี่คือคำตอบ ต่อไปข้อ 8 ข้อ 8 ให้เมทริกซ์เขาให้หามิติ มิติก็คือแถวคูณหลัก อันไหนเลเซอร์เนี่ย 2อันนี้มีอยู่2แถวก็ใส่2ไป คูณกับหลัก หลักมี3ก็ใส่3แค่นี้ ต่อไปให้ระบุสมาชิก A 1 2ก็คือสมาชิกตัว เอ้ย สมาชิกแถวที่1หลักที่2แล้วก็ดู อันนี้คือแถวที่1หลักที่2มันก็จะไปตรงกับเลข2พอดี เพราะฉะนั้น A 1 2ก็จะเท่ากับ เอ้ย อะไรนะ เอาใหม่ แถว1หลัก2 A 1 2ก็เลยเท่ากับ2ต่อไปเราก็มาหา A 2 3ต่อ A 2 3แถวที่2หลักที่3แล้วก็นี่ดู ขีดไปเลย แถวที่2หลักที่3มันก็จะไปตัดกับตรงนี้พอดี ฉะนั้นตัวนี้ก็คือ A 2 3ใช่ ต่อไปก็หา A 2 1 2 1มันก็จะเท่ากับ4เสร็จแล้ว ต่อไปข้อที่9เขาให้หาค่าของ x และ z อันนี้เขากำหนดมาให้แล้วว่า minor เอ้ยไม่ใช่ เมทริกซ์ 2อันนี้เท่ากัน เราก็จับมันเท่ากันเลย แก้สมการปกติ เราจะหาตัวนี้ก่อน 4 เท่ากับ z ลบ1 เราก็ย้ายข้างลบ1 z มันก็จะเลยเท่ากับ4บวก1มันก็จะเท่ากับ5ดังนั้น z เท่ากับ5โอ้อยู่ไหนเนี่ยช่างเถอะต่อไป x x ง่ายๆ มันให้มาแล้วเราก็ใส่ไปเลยจบ แค่นั้นแหละ จับตัวนี้เท่ากับตัวนี้ แล้วก็จับตัวนี้เท่ากับตัวนี้ แล้วก็หาค่าปกติ นี่ก็คือคำตอบเสร็จแล้ว ต่อไปข้อ 10 ข้อ 10 ข้อ 10 อันนี้ให้เอาเมทริกซ์มาบวกกัน เราหา a บวก b ก่อน ก็เอาเมทริกซ์ A ใส่ลงไป บวกกับเมทริกซ์ B 4 1 0 5 แล้วก็เอามาบวกกันปกติ จับคู่ตัวนี้กับตัวนี้บวกกัน ตัวนี้กับตัวนี้คู่กัน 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 แล้วก็เอาไปใส่ในไอเนี่ยเมทริกซ์ 4 4บวก1ได้ 5 1บวก0ได้ 1 2บวก0ได้ 2 3บวก5ได้ 8 และนี่อ๋อ เราต้องหา a ลบ b ด้วย เราก็ทำเหมือนเดิม เปลี่ยนจากบวกเป็นลบแค่นั้นแหละ ลบกับ 4 1 0 5 ก็จะได้เท่ากับ เอาตัวนี้1ลบ4ได้ลบ3แล้วก็0ลบ1ได้ลบ1 2ลบ0ได้2 3ลบ5ได้ลบ2ใช่ไหมดูก่อน1ลบ4ลบ3 0มาจุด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 3ลบ5ลบ2โอเค นี่คือคำตอบ ต่อไปข้อ 11หาค่าของ 3c อันนี้เราก็แค่เอา 3 กระจายเข้าไปในเมทริกซ์แบบนี้ อันนี้กระจายเข้าไปใน 2 อันนี้ไปที่ลบ1 0 แล้วก็ 3 มันก็จะได้เท่ากับ3คูณ2ได้6 3คูณลบ1ได้ลบ3 3คูณ0ได้0 3 3 9 เสร็จแล้ว ต่อไปข้อ 12เขาให้เอาเมทริกซ์มาคูณกัน หาอะไรอยู่วะเนี่ย เขียนก่อน P คูณ Q เราก็ต้องดูก่อนว่ามิติของเมทริกซ์สองอันเนี้ยมันไอ้นี่ได้ไหมแบบนี้ อย่างเช่นอันนี้เป็น n คูณ m มันก็ต้อง เอ๊ะ อีกเมทริกซ์หนึ่งก็ต้องเป็น m คูณอะไรก็ได้ แต่ว่าตรงเนี้ยต้องเหมือนกัน เข้าใจมั้ง อ่ะ อย่างอันนี้เป็น2คูณ2แล้วอันนี้เป็น2คูณ1ไอ้ตรงนี้มันเท่ากันแสดงว่ามันอะเอามาคูณกันได้ เสร็จแล้วเราก็เอามาคูณกันเลย คูณเราต้องเอาแถวที่1ของอันแรก แถวที่1คูณกับหลักของเมทริกซ์อีกอันหนึ่ง อันนี้เราก็หาได้เลย แล้วก็เอาตัวนี้มาคูณตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วก็เอาไปบวกกับตัวนี้ที่คูณตัวนี้ เราก็จะได้แถวที่1หลักที่1ขึ้นมา แล้วก็เอา5มันก็จะได้5บวก12แล้วด้านล่างก็จะได้เป็น อันนี้คูณอันนี้ บวกกับอันนี้คูณอันนี้ มันก็จะได้15บวก24ก็จะเท่ากับ17กับ เฮ้ย24เหรอ ถูกแล้ว15บวก24 9 ตรงนี้ก็จะเป็น39เสร็จแล้วนี่คือคำตอบ ต่อไปข้อ13หาเดตเหมือนเดิม คูณลงลบคูณขึ้น 3 1 2 4เท่ากับ4 3 12ลบ2เท่ากับ10ข้อนี้เลยตอบ10ต่อไป หา A transpose transpose คือการกลับหลักกลับแถว เราจะย้ายไอ้ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ ใช่ ถูกแล้ว เอานี้มาอยู่ตรงนี้ อะไรแบบนี้ สลับที่สลับ เราก็จะได้ A เท่า A มันก็จะได้1 0ลบ1เราเอาตรงเนี้ยย้ายมาเป็นแนวนอนแบบนี้ โอ้ย ใช้ผิดอัน ต่อไปก็2ลบ1 0เสร็จแล้ว นี่คือ A transpose ไหนนี่ต่อไปข้อที่15เขาให้หา เขาให้แก้สมการ เราจะใช้กฎของครามเมอร์ อย่างแรกเราต้องเขียนไอ้นี่ก่อน ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า x y ลงในอันนี้ แล้วตรงนี้เราก็จะใส่เป็น x กับ y แล้วก็เท่ากับเราจะใช้เลขตรงนี้มา มันก็คือ7กับ1แล้วเราก็จะเอาเลขข้างหน้า x y มาด้วย อันที่1มันเป็น2กับ3ส่วนอันที่2มันเป็น1กับลบ1 อย่างแรกเราต้องหา อ่ะ อันนี้ให้เป็น a นะ อย่างแรกเราต้องหา เอาเป็น a เล็กดีกว่าเขียนง่ายกว่า อันนี้เป็น a อย่างแรกเราต้องหา det a ก่อน det a เท่ากับ แล้วก็มา det ปกติก็จะได้ลบ2ลบกับ3เท่ากับลบ5ต่อไปเราต้องมาหา det a 1มันก็คือ เราจะเอาตัวเนี้ยมาใส่ในช่องแรก เราจะตั้งชื่อมันว่า a 1มันก็จะได้7 1 3ลบ1แบบนี้7คูณลบ1ได้ลบ7ลบกับ3เท่ากับลบ10แล้วต่อไปก็ det a 2 det a 2ก็คือ นำตรงนี้มาแทนในตรงนี้ เหมือนเดิม 2 1 แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น7กับ1แล้วก็เดทกันปกติ 2 1 ได้2แล้วก็ลบกับ7ได้ลบ5แล้วเราก็เอาไปแทนแบบนี้ x เท่ากับ det a 1ส่วน det a มันก็คือนำคำตอบของ a 1อ่ะ ตรงนี้ก็คือลบ10ส่วนด้วย det a ก็คือลบ5นี่ก็คือคำตอบของ x ต่อไป y y ก็คือ det a อุ้ย det a 2ส่วนด้วย det a ก็คือนำคำตอบที่ได้จากอันเนี้ยเอาไปแทนปกติเลย ก็คือลบ5ส่วนด้วยลบ5มันก็จะได้1อุ้ย อันนี้ส่วน x ได้2เราก็มาเขียนคำตอบ x เท่ากับ2 y เท่ากับ1นี่คือคำตอบเสร็จแล้ว ต่อไปข้อที่16เขาให้หาลบ5 a เราก็แค่เอาลบ5ไปแทนตรงนี้ แล้วก็กระจาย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 เข้าไป เราก็จะได้ลบ5 a เท่ากับลบ5คูณ1ได้ลบ5ลบ5คูณ2ได้ลบ10ลบ5คูณ0ได้0ลบ5คูณลบ1ได้5อันนี้คือคำตอบ เสร็จแล้ว ต่อไป ข้อที่ 17เขาให้หา determinant determinant ก็คือ det เราก็ทำเหมือนเดิม เอาสองตัวหน้ามาเติมด้านหลัง เราก็จะได้ 1 0 -1 0 1 -2 3 1 1 แบบนี้ไม่ใช่สิมันต้องเขียนแบบนี้ 1 0 0 1 3 1 แล้วเราก็หาค่าของคูณลงก่อน มันก็คือ 1 0 0 -3 -2 0 อันนี้ก็ถูกไหมเนี่ย เช็คกัน 1 0 0 ถูกแล้ว มันก็จะได้ 1 ลบกับ -5 มันก็จะเท่ากับ 1 บวก 5 เท่ากับ 6 ข้อ 17 ก็เลยตอบ 6 ต่อไปดูข้อ 18 กำหนดให้ A เท่ากับ เขาให้เอาเมทริกซ์สองอันมาคูณกัน แล้วก็ทำแบบอันนั้น 2 1 -1 0 0 -1 3 1 เราก็ต้องดูก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็นเมทริกซ์อะไร มันคือ2คูณ2อันนี้ก็เป็น2คูณ2แล้วเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเท่ากัน แสดงว่ามันอะคูณกันได้ แล้วก็หาเลย เอาตัวแถวที่ 1 ของอันแรก คูณหลักที่ 1 ของอันแรก โอ้ย ก็จะได้2คูณ0ได้0บวกกับ3คูณ3คูณ1ได้3ได้แล้ว ต่อไปก็เอาแถวที่ 1 อันแรก คูณกับหลักที่ 2 ของเมทริกซ์อันที่ 2 เราก็จะได้2 2คูณ-1ได้-2บวกกับ 1 ต่อไปเราก็จะเอาแถวที่ 2 หลักที่ 2 แถวที่ 2 เอ้ยไม่ใช่ผู้ผิด แถวที่ 1 หลักที่ 1 เอามาคูณกันแบบเมื่อกี้ เราจะเอาตัวนี้คูณกับตัวนี้ แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาจับคู่กับตัวนี้ แล้วก็มาบวกกัน เพื่อให้ได้ค่าตรงนี้ แล้วก็เอา-1คูณ0ได้0 0คูณ3ได้0เหมือนกัน ตรงนี้ก็ได้0ไปเลย ต่อไปเราก็จะเอาตรงนี้มาคูณกับตรงนี้ต่อ เพื่อ เอ๊ะ เราจะเอาแถวที่ 2 หลักที่ 2 ไปคูณกันเพื่อหาแถวที่ 2 หลักที่ 2 ของอันนี้ ก็ทำเลย -1คูณ-1ได้1บวกกับ1คูณ0ได้0เราก็จะได้เสร็จแล้วก็บวกลบคูณหารกันปกติ3บวก0ได้3อันนี้ได้-1 0 1นี่คือคำตอบ อุ้ยห่างจังเลยอ่ะ ต่อไปข้อที่19จะเสร็จแล้ว กำหนดให้ โอเค เขากำหนดมาให้แล้วว่าอันเนี้ยมันเท่ากัน แล้วก็แค่แทนค่าปกติเขาให้ แล้วก็เนี่ย อันเนี้ยมันเท่า ไม่ใช่สิ อ๋อ นี่ไง x เท่ากับ2นี่ก็ได้คำตอบของ x และ y แล้ว เอ้ย อันนี้ก็ได้คำตอบของ x แล้ว x ก็เท่ากับ2นี่คือคำตอบของ x ต่อไปคำตอบของ y y เราก็ต้องไปดู 0 เราต้องเอาแบบว่าสมาชิกที่มันไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นที่เดียวกันอะ นั่นแหละ 0 เท่ากับ y ลบ1ดังนั้น y จะเท่ากับ1ก็แก้สมการปกติ เสร็จแล้ว นี่คือคำตอบของข้อ19ต่อไป ฉันอ๋อ บวกลบ บวกลบเมทริกซ์ แล้วก็บวกลบปกติ บวกกับ 0 1 3 4 ลบ1ลบ3ตอนแรกเรา โอ๊ย เขียนไม่พอ เอาใหม่ อันนี้เป็น a บวก เขียนใหม่ก่อน เขียนตัวเล็กๆ อันนี้เราทำ a บวก b ก่อน a บวก b มันคือ1 0ลบ1ลบ2 3 2บวกกับ0 1 3 4ลบ1 3 3สิ แล้วก็เอามาบวกกันปกติ ตัวแรกก็จะได้1บวก0ได้1 0บวก1ได้1ลบ1บวก3ได้2ลบ2บวก4ได้2 3บวกลบ1ได้2 2บวกลบ3ได้ลบ1นี่คือคำตอบของ A เมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B ต่อไปก็หาเมทริกซ์ A ลบเมทริกซ์ B เขียนโจทย์ก่อน อุ้ยมันต้องเอามาลบสิ เสร็จแล้วก็เอามาลบกัน ก็เอาตัวนี้ลบกับตัวนี้ อันนี้ก็ได้1ปกติ แล้วก็เอา0ลบ1อันนี้ก็ได้ลบ1ลบ1ลบ3ได้ลบ4ลบ2ลบ4ได้ลบ6 3ลบลบ1ลบลบเป็นบวกก็จะได้3บวก1เท่ากับ4 2ลบลบ3ลบลบลบเจอลบกลายเป็นบวก ก็จะเป็น2บวก3อันนี้ได้5เสร็จแล้ว หมดแล้ว